กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับว่าเป็นอย่างไร ในช่วง ของหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างมากเลยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำแล้วเนี่ยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับตำแหน่ง ได้การเลื่อนตำแหน่งจากคนที่ออกไปแล้ว หรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายหน้าที่การงาน อันใหม่ให้ ซึ่งเป็นหน้าที่การงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ในส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีเงินได้มามากจริงครับ แต่ก็มีช่องให้ไหลออกไปอยู่เรื่อยเลยนะครับ พยายามเก็บเงินไว้หน่อยก็ดี ในส่วนเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแรกที่เริ่มต้นในเรื่องของความรัก มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักเช่นกันนะครับ มีเกณฑ์อาจจะเริ่มต้นสละโสดได้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปเลยนะ ขอแสดงความยินดีด้วย เรื่องของสุขภาพนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ หมั่นออกกำลังกายให้เป็นประจำน่าจะดีที่สุดนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มันเคยเป็นมาก่อนโรคภัยเก่าๆเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมา ทำร้ายทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีขึ้นได้ขึ้นได้นะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกันแล้วกันนะครับ